ก็นำผ้ากระเป๋ามาครับจับทบกันแล้วก็ ทบเข้าไปครับ จากนั้นนำชิ้นหน้ามาวางเพื่อตัดกระเป๋าข้างนะครับ ความกว้างของถุงกระเป๋านะครับ ให้ ลึกเข้ามา1นิ้วนะครับจากเส้นกึ่งกลาง ส่วนด้านข้างนะครับเห็นไหมครับอันนี้จะจับเป็นคู่บนก่อนคู่บนนี่เรา ตัดเสมอริมผ้านะครับ ส่วนคู่ล่างนะครับเราจะตัดใหญ่เผื่อออกไปครึ่งนิ้วครับจากริมผ้า แล้วก็ ต่ำลงไปจากปากกระเป๋าล่างนะครับ2นิ้วครึ่ง โดยประมาณครับ ความลึกของถุงกระเป๋านะครับจากปากกระเป๋าล่างครับวัดลงไป6นิ้วเผื่อเย็บไปอีก1กระเบียดนะครับเป็น6นิ้ว1กระเบียด ตีเป็นเส้นฉากกับ สันทบนะครับ ความกว้างกระเป๋า ตัวไม่ใหญ่มากก็จะกว้างสัก4นิ้วครึ่ง วาดเฉียงขึ้นไปครับ ได้แล้วครับอันนี้ก็เป็นถุงกระเป๋านะครับ ต่อไปเราจะตัดแผ่นรอง ตัวแผ่นรองเราก็จะใช้เป็นที่โค้งเป้าหลังนะครับเอามาทำเป็นแผ่นรอง <coughs> กระเป๋าข้าง เหลือผ้าด้านข้างไว้สัก ประมาณสักนิ้วครึ่งนะครับเพื่อเป็นสาบปากกระเป๋า ต่อไปเราจะตัดสาบกระเป๋ากันนะครับ เอาตัดโค้งไปตามชิ้นหน้าเลยครับ แล้วก็ ตัดให้สูงจาก ตัวปากกระเป๋าจริงขึ้นมาประมาณสัก3กระเบียดครับ ทั้งข้างบนและข้างล่างนะฮะ ตัดออกไปเลยครับ รีดพับทั้งสองด้านนะครับ โดยรีดพับโค้งไปตามรูปสาบเลยนะฮะความใหญ่นี่ต้องใหญ่ประมาณสัก1นิ้วนะครับหรือกว่านั้นนิดหน่อยได้ครับ ที่แผ่นสาบก็ใช้รีด พับเหมือนกันครับ จากนั้นนำผ้ากระเป๋าที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับมาแล้วก็ ใช้แผ่นรองที่เราพับไว้นะฮะเอามารีดแปะตรงฝั่ง ดูคลิปให้ตรงกันนะครับด้านฝั่งที่เราเผื่อไว้ใหญ่กว่านะครับ จากนั้น เดี๋ยวเราจะไปเย็บสาบแล้วก็ไปเย็บกับถุงกระเป๋าไว้ก่อนเลยนะครับ จากนั้นเราก็มาเย็บที่แผ่นรองสาบกันครับ จากนั้นก็พับ เย็บถุงกระเป๋านะครับ จับจุดให้ตรงกันนะครับแล้วก็ชายให้เสมอกันนะครับ เย็บห่างลงมาประมาณ2นิ้วนะครับ เย็บ1ตีนผี กลับถุงออกมาเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปรีดกันครับ ตรงนี้ต้องรีดหน่อย เราจะมารีดกันเลยครับ รีดโค้งนะครับ ทั้งแผ่นบนแผ่นล่าง เท่านี้ก็พร้อมที่จะไป ติดกระเป๋าข้างเลยครับ จากนั้นเราจะมาเข้าข้างกันก่อนครับ ช่วงปากกระเป๋านี้เราจะเย็บเนาไว้นะครับ ปล่อยได้ให้ห่างๆไว้เลยครับ ตรงนี้เราจะ คลิปได้เอาไว้นะครับ เพื่อเดี๋ยวเวลาเสร็จแล้วเราต้องมาเลาะออกทีหลังนะครับ เอาไปโค้งริมก่อนครับแล้วเดี๋ยวมาทำกระเป๋ากัน หลังจากโค้งมาแล้วเราก็จะมาทำกระเป๋ากันนะครับ เอาด้านที่เป็นด้านสั้นนะครับ มาวาง ดูคลิปให้ตรงกันนะครับ จากนั้นก็ พลิกคว่ำลงครับ เปิดตะเข็บขึ้นมาครับ ดูริมกระเป๋าให้เสมอกับ ริมโค้งกางเกงนะครับ เย็บตั้งแต่ ปลายล่างของกระเป๋าเลยนะฮะ แล้วก็เย็บให้ชิดตะเข็บ จากนั้นก่อนถึงปากกระเป๋าล่างนะครับ ประมาณสัก3กระเบียดที่เราเผื่อไว้นะฮะเราก็จะใช้สาบ ที่เรารีด เตรียมไว้นะครับเอามาแปะ วางเย็บทับริมครับ เอาด้านโค้งนะครับด้านโค้งนอกนะเป็นตัวเอามาเย็บ เย็บเลยขึ้นมาสุดเลย โอเคจากนั้นก็ พลิกขึ้นมาแบตะเข็บคว่ำลงนะครับ โดยที่ตะเข็บนี้นะให้เป็นแบไปแล้วก็ เย็บ จากด้านบนนะครับ โดยย้ำได้เนี่ยใช้ย้ำขวาง ความใหญ่ก็1ตีนผีครับ อย่าลืมนะครับข้างล่างนี้ต้องให้แบะไว้ตลอดเวลานะ แล้วก็เย็บมาครับ จากนั้นก็มาเย็บริมสาบ โดย แบไปนะฮะ จากนั้นก็ ให้แบะตะเข็บนะฮะแล้วก็เนี่ยใช้เล็บขูดตรงนี้นิดหนึ่งตรงช่วงบริเวณ ก้นกระเป๋านะครับ ให้มันแบะนะแล้วก็เอาผ้ากระเป๋าปิดตะเข็บลงมาครับ จากนั้นก็ จับพลิกครับ คว่ำลงคว่ำลง สังเกตนะครับเห็นไหมต้องจัดให้กระเป๋าเห็นไหมด้านบนกับด้านล่างเนี่ยให้ตรงกันนะครับ แล้วก็เย็บ ให้ชิดตะเข็บนะครับ ตรงนี้ให้ใช้กระดาษรองเย็บนะครับเพราะฝั่งนี้มันหนาฝั่งนี้มันบาง ใช้กระดาษรองเย็บช่วย อีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็เย็บให้ชิดกับตะเข็บ เลยขึ้นมาสุดด้านบนเลย ตัวแผ่นรองนี่เจียนมันออกไปบ้างนิดหน่อยนะฮะ คือถ้ามันเลยอย่างเงี้ยไม่ได้ เล็มมันออกไปหน่อย จากนั้นห่อผ้ากระเป๋าเข้ามาครับ ขีบเข้าไปลอยแล้วก็ฟั่มลง ให้ผ้ากระเป๋ามันหุ้มในตัวแผ่นรองเอาไว้ ใช้กระดาษรองเย็บเพื่อไม่ให้ตีนผีมันไล่ผ้านะฮะ หรือบางคนจะใช้ด้ายเนาจะใช้เข็มหมุดก็ได้ครับอันนี้ตามความถนัดเลย นะครับเย็บติดด้านบนแล้วต้องให้ติดกระเป๋าด้านล่างด้วยนะครับ ถ้าเป็นกระเป๋าข้างตรงนี่เราไม่ต้องยึดนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปแซก ปากกระเป๋าล่างบนนะครับแล้วจึงค่อยดึง ด้ายเนาออกทีหลังนะครับ เสร็จแล้วครับสำหรับกระเป๋าข้างตรง